ปลูกทานเองจ้ะทุกคนเนี่ยจ้ะ ตัดมาแล้วจ้ะ ฝรั่งไร้เมล็ด ผลโตมากเลยจ้ะ ลูกใหญ่เนาะ ชมกันจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้าก็ จะมา ดูว่า ตรงนี้จะเป็นฝรั่งไร้เมล็ดจ้ะทุกคน ฝรั่งไร้เมล็ด ป้าคิดว่าเขา เขาจะทานได้แล้วจ้ะ เขาจะกินได้แล้วจ้ะ ป้าก็ ลองมาเนี่ย เปิดดูนะ พูดถึงว่านี่ ทานได้แล้วจ้ะ ผิวเขานั่นแล้วจ้ะ ผิวเขาก็ เนี่ยจ้ะ ลูกใหญ่ผลใหญ่มากเลยจ้ะ ก็ ก็ยังมีอีกจ้ะตรงนี้ มีอีกเดี๋ยวป้าก็ ก็จะ เก็บจ้ะ อันนี้เก็บ เนี่ยจ้ะ ผลใหญ่เบ้อเร่อเลย ผลใหญ่ใหญ่ วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ชมลูก ดูสองลูกนี้ เป็นฝรั่งไร้เมล็ดจ้ะ ต้น ต้นเขายังเล็กจ้ะ แต่ว่าเขาออกผลมาแล้วก็ป้าก็ ทดลองห่อไว้จ้ะทุกคนว่าเออ จะได้ทานไหมนะ แต่ว่าป้าเนี่ย ป้าได้ใช้เชือกเนี่ย โยงรั้งเขาไว้จ้ะ โยงไว้ กลัวกิ่งเขาจะหักจ้ะ แต่กิ่งเขาก็เนี่ยจ้ะ ฉีกเหมือนกันจ้ะ เนี่ย ตรงเนี้ย กิ่งเขาก็จะฉีก เพราะว่า ต้นเขายังเล็กอยู่จ้ะ ป้าก็ใช้ เชือกฟางรัด รัด ถุงห่อฝรั่งไว้จ้ะ เขาจะ แกะยากหน่อยจ้ะ มาดูกันว่า เก็บได้หรือยัง ผลนี้ก็ เก็บได้แล้วเนาะ พูดถึงว่าเนี่ย ผิวเขาก็ทานได้แล้วจ้ะทุกคนเนี่ย นะ ป้าก็ เก็บเลย เก็บเลยจ้า อืม ลูกก็เลิกเลย สองลูกละ สองผลละ เดี๋ยวดูอีกผลหนึ่งจ้ะ อยู่ตรง กิ่ง ข้างล่างพอดีเลยจ้ะทุกคน ป้าก็เออ ทดลองไว้ดูต้นยังเล็กอยู่แต่ว่า ก็ไว้ได้อยู่จ้ะ ไม่คิดว่าเขาจะลูกโตขนาดนี้จ้ะทุกคน ลูกเขาใหญ่อะ ฝรั่งไร้เมล็ดเนี่ย วันนี้ก็ได้ ได้เก็บจ้ะ โอ้ยลูกนี้ ใหญ่มากเลยจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ เนาะ ใหญ่มากเลย อืม สองผล มีผลหนึ่งโอ้โห เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยสำหรับฝรั่งไร้เมล็ด อืม เนี่ยจ้ะ ลูกโตโตลูกนี้ โตกว่าเพื่อน ป้าจะให้ดูนะ มองไม่เห็น เนี่ยจ้ะ ตัดออกมาแล้วก็เนี่ย ถึงห่อไว้ก็ผิวไม่สวยจ้ะเพราะว่า ป้า ป้าไม่ได้ห่อตั้งแต่ทีแรกนะลูกเล็กอะตอนที่ผลเขายังเล็กอยู่อะ ป้ามาห่อตอนที่ว่าผลเขาเริ่มใหญ่แล้วเนาะ โอ้สามลูกนี้กิโลกว่าได้แล้วจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ตัดตรงนี้ป้าก็จะต้องตัดตรงนี้ออกเพราะว่ากิ่งฉีกอะจ้ะ คือเขาออกดอกมาอีกแล้วจ้ะ ต้นเล็กนิดเดียวจ้ะทุกคนเนี่ยจ้ะ นี่ออกดอกมาอีกแล้วจ้ะ อันนี้ป้าก็ได้นั่นไว้จ้ะ ได้ห่อไว้แล้วจ้ะ ผลนี้นะ เดี๋ยวป้าต้องตัด กิ่งนี้ทิ้งก่อนเพราะว่า เพราะว่ามันฉีกกิ่งก็ฉีกแล้วกิ่งนี้นะ ตัดแล้วก็ เอาปูนแดงมาทาดู ช่วงนี้ฝนตกน้ำก็ จะขังหน่อยจ้ะทุกคนน้ำขัง ทาปูนแดง ช่วงนี้ฝนตกจ้ะ ทาปูนแดงแบบนี้ไว้นะ นี่ก็ ใบเขาจะ นี่ได้สามผลจ้ะทุกคน ลูกโตโตโตมากเลย ปลูกแบบผสมผสานนะจ๊ะทุกคน ถุงถุงห่อนี่เดี๋ยวเก็บไว้อ่า รีไซเคิลจ้ะเอาไว้ ไว้มาห่อใหม่จ้ะเวลา เขาติดผลขึ้นมาอีกนะ อันนี้ป้าก็ตัดไปเลย เพราะว่าเนี่ยจ้ะ กิ่งเขา กิ่งเขาแยกตรงนี้จ้ะ ใช้ปูนแดงทา ก็ปลูกผสมผสานไปจ้ะก็มีข้าวโพดด้วยจ้ะทุกคนข้าวโพดข้าวเหนียวอันนี้ ข้าวโพดข้าวเหนียวก็เนี่ย เขาเริ่มออกดอกแล้วจ้ะ แต่ไม่ทราบว่า จะจะได้ทานไหมเพราะว่าป้าก็ปลูกไม่ค่อย ไม่ค่อยได้นั่นน่ะ แต่ว่านี่รู้สึกว่านี่เขา มีออกมาแล้วจ้ะเนี่ย เนี่ยนะฝักเขาก็ออกมาแล้วจ้ะ สำหรับต้นนี้นะ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งจ้ะ ปลูกแล้ว เนี่ย ก็มีต้นที่ว่าสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างจ้ะทุกคน ก็มือใหม่หัดปลูกเช่นเคย <laughs> เหมือนเดิมจ้ะ จ้าวันนี้ป้าก็ได้มา เก็บฝรั่งไร้เมล็ด ตรงนี้ก็จะมีพริก เนี่ยจ้ะ มีข้าวโพดปลูกผสมผสาน เนี่ยจ้ะก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ Thank you thank you สวัสดีค่ะ Thank you.